ลิมาเมืองที่มีทั้งพีระมิด โอเอซิส นาสกาโลมา และโบสถ์วันนี้มากันที่ฮัวกาชีนาโอเอซิสหนึ่งเดียวในอเมริกาใต้ ตำนานเล่าว่ามีเจ้าหญิงที่สูญเสียคนรักจากสงครามร้องไห้จนกลายเป็นโอเอซิส อีกตำนานเจ้าหญิงกำลังส่องกระจกดูความสวยของตัวเอง ดันตกใจกองทัพ กระจกในมือตกแตกจึงกลายเป็นทะเลสาบ และเสื้อคลุมก็กลายเป็นเนินทรายอันกว้างใหญ่ไพศาล มาถึงแล้วสาวๆอย่างเราก็ต้องถ่ายรูปก่อนใช่ไหมคะ แน่นอนว่าร้อนๆแบบนี้ต้องกินน้ำแข็งใสแต่กิจกรรมจริง ๆ คือการนั่งรถ buggy ค่ะทุกคน คือมันทั้งสวยแล้วก็น่ากลัวไปในทีเดียวกันเลย ที่คนขับก็คือเน้นหวาดเสียวไว้ก่อน เขาก็จะพาเราไปตามยอดของเนินทราย ยอมรับเลยค่ะว่าถ่ายรูปสวยมากจริงๆ ตอนนั้นก็แอบคิดนะขึ้นยากแล้วจะลงยังไงต่อ ทุกคนว่าไงคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องพึ่งพาตัวเองไถลกระดานลงมาเลยค่ะ แล้วคือมันสูงมากอะทุกคนคือสูงเกิน สาม ชั้นชัวร์ๆทรายเซยคือเข้าหูเข้าตาเข้าจมูกปากเต็มไปหมด หมดกันลุกสาวทะเลทรายยั่วๆ ปิดท้ายด้วยการดูพระอาทิตย์ตกบนยอดเนินทรายค่ะ สวยเหมือน เอ ไอ มากๆ คลิปหน้าเจอกันที่คุสโกค่ะ